ซอง
ก่อนหน้านั้นลูกเลื่อนจะแขวนไว้นะครับเราเราเราจะเห็นว่า มีลูกกระสุนหรือเปล่านะครับ อาจจะสั่ง กระสุนหนึ่งซองแปดนัดหนึ่งนัดบรรจุ
บรรจุ
ก็ทวนนะครับบรรจุนะครับ ใส่ซองเข้าไป ปล่อยลูกเลื่อนนะครับทางซ้ายนะครับ กด เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหันปืนไปด้านหน้านะครับหมุนหมุนหมุนตาตาหมุนเลยหมุนเลย ปล่อยลูกเลื่อนนะครับตรงนิ้วโป้งนะครับปล่อยลูกเลื่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะสั่ง ทวนนะครับซ้ายพร้อม
พร้อม
ขวาพร้อม
พร้อม
แนวยิงระวัง
เปิดห้ามไกล
จาก safe นะครับจะมาเป็น semi นะครับเพื่อเตรียมการยิงนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งเอานิ้วเข้าโก่งไกนะครับรอผมสั่งเริ่มยิงนะครับค่อยค่อยนำนิ้วเข้าโก่งไกนะครับ เริ่มยิงถึงจะเอานิ้วเข้าโก่งโก่งไกนะครับแล้วก็ทำการยิง สมมุติว่ายิงจบนะครับ อ่าผมก็จะดูก่อนนะครับยิงจบ
จบ
ปลดซอง ห้ามไกล คันหลังจะจะแขวนเองนะครับตอนยิงจบนะครับ นะห้ามห้ามห้ามไกลยัง ห้ามไกลแล้วก็วางปืนนะครับ เป็น safe นะครับ วางปืนไว้กับ ที่แขวนที่ที่วางปืนนะครับ เสร็จแล้วก็ลุกขึ้นยืนนะครับนะผมจะได้รู้ว่า เสร็จครบทุกคนนะครับจะได้ให้ตรวจเป้านะครับ มีใครสงสัยตรงไหนหรือไม่ครับ เกิดความสมดุลนะครับ อาจจะสั่ง สั่งแบบเดิมนะครับกระสุนหนึ่งซอง เจ็ดนัดหนึ่งนัดมันอ่ะกระสุนหนึ่งซองหกนัดหนึ่งนัดบรรจุ
กระสุนหนึ่งซอง หกนัด
ปล่อยลูกเลื่อน นะครับ อ่าแล้วก็จะทวนนะครับซ้ายพร้อม
พร้อม
ขวาพร้อม
พร้อม
แนวยิงระวัง
เปิดห้ามไกล
จาก safe นะครับกลายเป็น semi นะครับ เริ่มยิง อ่ายิงจบ
จบ
อ่า อ่าพอสั่งยิงจบปุ๊บ กดซองเองนะครับอ่ามันมันจะก้ำกึ่งกันนะครับ มันจะยิงจบไม่ไม่พร้อมกันนะครับ ห้ามไกล แล้วก็วางปืน ลุกขึ้นยืนนะครับ รอนะครับรอช่วงนี้รอ ต่อไปท่าสุดท้ายนะครับท่านั่งคุกเข่านะครับ จับปืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน ตอนนี้วางวางวางปืนไว้ก่อนนะครับผมจะสั่ง นั่งคุกเข่านั่งเตรียมยิง
นั่งคุกเข่านั่งเตรียมยิง
ถ้านั่งคุกเข่านะครับคุกอ่าคุกเข่าข้างข้างหนึ่งลงไปนะครับตามถนัดนะครับถนัดซ้ายหรือ ถนัดขวานะครับ ค้ำศอกค้ำเข่านะครับเล็งไว้นะครับ กระสุนหนึ่งซองหกนัดหนึ่งนัดบรรจุ
กระสุนหกซอง หนึ่งซองหกนัดหนึ่งนัดบรรจุ
ปล่อยลูกเลื่อนนะครับ อ่ะก็จะดูนะครับซ้ายพร้อม
พร้อม
ขวาพร้อม
พร้อม
แนวยิงระวัง
เปิดห้ามไกล
นะครับไปที่เซมินะครับ เริ่มยิง ยิงจบ
จบ
ปลดซอง อันนี้ปลดเองนะครับห้ามไกล วางปืน และลุกขึ้นยืนนะครับรอฟังคำสั่งต่อไปนะครับ มีใครสงสัยตรงไหน
ก้นให้ คนรีด
เจมให้รถไถไปดันดิน
เอาคนมีก้นให้
บ่ยิงคนแจกบ่ยิงอันนี้
บอครับ มาเป็นกองหน่วยการครับ
เราค่อยยิงตอนสุดท้ายก็ได้ เศษนี่ เอ็ม สิบหกมันกว่า เอ็ม สิบหกนิดนึงมัน
ไปยูทูบเบอร์มันคือว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเอาไปลงช่อง
แล้วเขาไปลงอะไรเป็นทหารยิงปืน เป็นทหารไปกระโดดเด้าไม่ได้ บ้าบออะไร
เดาฟ้าปีน
เออเด้าฟ้าปีน ยังไม่จบไม่จบ เออยังไม่ยอม
โอ้เป่าเป่า เป่าเป่าแม่นแน่นอนเนี่ยยืนใน ยืนแนวหนึ่ง
แม่บ่เห็นเป่าเลย
เป่าผู้ใดอยู่แนวหนึ่งนี่แม่นเลยเขาบอก
กำมั่งเลย
เปิดจอยครับเนาะ
อุ้ยหาจับดากน้อง ถ่ายรูป
มือเสียมือจับมือเสียแสน
เตรียม วางปืนแล้วนะครับ เตรียมพร้อม
กระจกมากปกติตกคือจักเสีย
ไปถ่ายรูปหน่อยไม่ใส่หน้ากาก ว่าแล้ว หน้ากากมาหรือเปล่า แจก
ไม่มีแจกแล้ว
เดี๋ยว
เอ้า เป่าที่ซีของอะไรเนี่ยก็ตำเลย
บ่เป็นหยังครับติดแล้ว เป็นถนัดจังซั่นมั้ง จานแหลม
ไม่เพราะมันให้มันลงมา ไปไป
ใส่ใส่เขาเหลืองชอบใส่ ไม่เจอน้ำห่างอะไร
อืม
เอางี้ก่อนไหมทำท่าก่อนไหมแล้วก็ถ่ายรูป
ตรง ตอนเดี๋ยวนี้ เอาครูไปช่วยดูเลยนะครับ ตามกองร้อยเลย
มันจุกระสุนไป มา เป็นผู้ช่วย
จับปืนนะครับเล็งไปด้านหน้านะครับ ช่วยจัดท่าหน่อยครูนะครับ
ใส่เอ้า
บาดเจ็บ
บาดเจ็บมีบาดเจ็บเลย
จัดท่าก่อนนะครับ
กลางครับเดี๋ยวว่าพี่
ถนัดเป็นถนัด
ชักขาขวาก็ได้ครับ
ชักขาโอ้ชักสองแล้ว
ใจเย็นด้วยเด้อใจเย็นด้วยใจเย็นด้วย
กระสุนนะครับสามนัดนะครับสามนัด กระสุนหนึ่งซองสามนัดหนึ่งนัดบรรจุ ซองสามนัดนะครับซองสามนัดนะครับ มันจะมีซองสามกับซองสี่นะครับเอาซองแรกก่อนนะครับ
คนผู้ช่วย
ครูดูด้วยนะ
ใจเย็นใจเย็น
บรรจุกระสุนหรือเปล่า
บรรจุแล้ว
ใส่ซองเสร็จปล่อยลูกเลือดนะครับ
เตรียมหูอื้อ
ครูดูอย่าทำซองซ้ำนะครับอย่าทำซองซ้ำ
ไปนะครับ
ซ้ายพร้อม ซ้ายพร้อมนะครับ
พร้อม
ขวาพร้อม แนวยิงระวังแต่เพื่อเอานิ้วเข้ากรงไกนะครับ
เดินทางไกล
ข้ามไปครับ
เซมิ
ช่วยเก็บของผู้ช่วยผู้ช่วยเขาประจำผู้ช่วยนั่ง
ผู้ช่วยนอนด้านด้านข้างเลยนะครับที่
ช่วยลงไป
นะครับ
เอาหมวกเอาหมวกป้องกระสุน
ป้องไว้นะครับเพื่อเก็บออกนะครับ
เออเดี๋ยวมันเรียนเจออีกคน
กระสุนมันจะนิ่งนิ่งมาทางสี่สิบห้าองศานะครับ สี่สิบห้าองศาด้านหลังนะครับ
ลงนั่งเลยลงลงนั่งเลย เออนั่งก็ได้
เริ่มยิงครูดูด้วยนะครับ
ที่ลงล่างขึ้นบนขึ้นบน
ยิงกดซองข้างไกลฟังมือลุกขึ้นยืนนะครับ
กดซองครับกดซอง ยิง
กระสุนหนึ่งซอง สี่นัดหนึ่งนัดบรรจุ สี่นัดนะครับ มันจะเหลือซองเดียวนะครับ นิ้วอย่าเพิ่งเข้ากรงไกนะครับ
ไปลงไปหน้า
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม เดี๋ยวรอนะครับรอแป๊บนึง
เดินดูเลยนะครับเดินเลยครับ ตามสบายเลยไม่ต้องไม่ต้องหลบกล้อง
ขวาพร้อม แนวยิงระวัง
เดินทางไกล
เพิ่งเอานิ้วเข้านะครับ
ไหลลงไปไม่ไหว
เริ่มยิง
บังบังครับ
ผู้ช่วยไปเก็บออกเลยนะครับ ดูดูปลอกที่
มันขึ้นบนว่ะขึ้นบนลงมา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  บนหมดเลยว่ะทีนี้เหมือน
เป็นข้อเลยครับ
ติดตามแล้วเร็วๆกลับมาติดตามพี่เร็ว
ไหนของพี่ก็ส่งลิงก์มาให้ผมสิ พี่ไม่มีลิงก์ผมไม่รู้นะมันกดเข้าไปยากเรายังไม่ดัง
ๆเรายังไม่ดัง
ยิงจริงนะครับรอบนี้เมื่อกี้ปรับปืน
มันต้องมีลิงก์
โอเคโอเคเรายังไม่ดังเดี๋ยวเราจะดังไป
อยู่นะครับ
พี่ส่งลิงก์มาให้ผม
พร้อมกัน
กระสุนลูกซองแปดนัดหนึ่งนัดบรรจุ
เอา เอาช่องใหม่นะ
แปดนัดนะครับ
ช่องไหนก็เอามาโหลด
ช่องเก่า
บันทึกแต้มนะครับบันทึกแต้ม
ถึกแต้มมันถึกแต้ม
เอา
ตุ้ยเอาดีแล้วตุ้ย
ซ้ายพร้อม
เรายังไม่ดัง
พร้อมพร้อม ไหนพี่เข็มส่งมาเหรอ
ส่งนี้กินแหลก
เปลี่ยนยันไข่
ของพี่ก็จะมีแนวนี้แหละ
เออ
โดนทั้ง Facebook โดนทั้ง YouTube
เอาพี่เข็มท่านอนพี่เข็มห้า
ขวาพร้อม แนวยิงระวัง
ได้
เริ่มยิง
เริ่มเริ่มเนาะ เพราะว่าเข้านับได้เจ็ด
จบกดต้องไปวาง ขึ้นมือนะครับ
ครับท่านี้ เมื่อกี้นอนยิงครับ
ตั้งสวยๆนะ
ต่อมาเป็นท่านั่งยิง
ท่าสวยๆเป่าๆท่าสวย
อันนี้จักนัดวะ
ๆสวยๆสวยๆ
หกหกแปดวะ
เปิดท่าสวยๆ ให้เห็นสองคนนี่แหละ
แปดหกหก
อ๋อแปดหกหก
อย่าเพิ่งใส่ซองคืน
โอ้เป่าเป่าสวยเป่าเข้าเยอะเลย
อ่า ขอทหารหญิงหน่อยทหารหญิงไม่มี
ไม่พูดไม่
พี่ต้อมท่าสวยๆหน่อย เอาเอาศอกเข้าใน
ศอกเข้าในเข่าครับ
ครับผมเอาท่าสวยๆท่าสวย
จ่าเข็มไปกล้าไปยืนอยู่หน้าเนี่ย
ไม่ใช่กระสุน
บ่
ท่าถูกต้องแหละ
มันยังไม่ได้ป้องเลย ป้องไงฮะ ด่านแบบไม่ชอบสักทีนะ อย่างนี้แหละ
กระสุนหนึ่งซองหกนัด หนึ่งนัดบรรจุ หกนัดนะครับซองที่มีหกนัดนะครับ ครูดูด้วยนะครับ ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม แนวยิงระวัง เริ่มยิง
จ่าแหลมจ่าแหลม เขานั่งนะครับอันนี้
คนยิงกระสุนหนึ่งซองหกนัดหนึ่งนัดบรรจุ บรรจุกระสุนแล้วครับอย่าเพิ่งออกแนวนะครับ ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม แนวยิงระวัง อย่าเพิ่งเอานิ้วเข้านะครับ เริ่มยิง หนึ่งนัดบรรจุ สามนัดก่อนนะครับซองสามนัดนะครับ เสร็จแล้วพอมีผู้ช่วยนะครับไปคล้องกระสุนนะครับนำหมวก นำหมวกคล้องกระสุนนะครับ ซ้ายพร้อม
พร้อม
ขวาพร้อม แนวยิงระวัง อย่าเพิ่งเอานิ้วเข้านะครับ
เอออย่าทำไส้มันสิระเบิด
เริ่มยิง
โอ้เจ้า
บเด้งของหัว
อันนี้ตกบนตองตั้งใจวางปืน
เอาไงเจ็ดนัด
ซ้ายพร้อม
พร้อม
ขวาพร้อม แนวยิงระวัง
ห้ามไกล
เริ่มยิง
ท่านอนครับ
คนยิงแค่นี้แสดงว่าก็วนอย่างนี้
ซุมปีเพิ่นให้เพิ่นยิงซอยเด้อ ถ้าเหลือหลาย ข้างหลัง
นี่อีกหนึ่ง
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม แนวยิงระวัง เริ่มยิง
มันเด้งโดนหน้า ว่าขอรูปหนึ่งครับ ไม่ใส่อะ
ไทยเราเข้ามาเด้อตากล้อง เพิ่นบ่กล้าสั่งยิง
กระสุนหนึ่งซองหกนัดหนึ่งนัดบรรจุ ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม แนวยิงระวัง เริ่มยิง